หวัดดีพี่น้อง เอฟ ซี ไทบ้านท่ายมทุกทุกคนเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งซ้าย พี่น้องฝั่งขวา หรือว่าจะเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ทั้ง ยู เอส เอ พี่น้องเนาะแล้วก็พี่น้องต่างประเทศทุกทุกคนนั่นนะพี่น้องเนาะที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งมาส้มให้พี่น้องอืม ก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อืม เอา เป็นไงพี่น้องช่วงนี้เวลานี่พี่น้อง ข่าวข่าวสตอรี่น้องคำหล้าเฮาเป็นจังได ก็ มีหลายๆคนหลายๆฝ่ายแล้วล่ะพี่น้องเนาะเพิ่นออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเพิ่นออกมาชี้แจงแล้วเหตุผลที่เพลงของ เอ่อน้องคำหล้าเป็ดน้อยเฮาน่ะที่มันล่าช้าน่ะมันเกิดจากเหตุใดเหตุใดเนาะ ก็เสียว่าพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคนเพิ่นก็สิฮู้แล้วล่ะพี่น้องนะอืม ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ของเป็ดน้อยน่ะสบายใจได้พี่น้องสบายใจได้เลยบัดนี้พี่น้องนะ เออรับรองเพิ่นมานะเพิ่นบอกมาแล้วอืม ประมาณสิ้นเดือนนี้พี่น้องนะ ย่างซ่าเพิ่นบอกได้ฟังได้เชียร์พี่น้องนะ ก็ซึ่งเพิ่นก็ ห้องอัด หรือว่าการเดินท่งเดินทางของน้องคำหล้าเฮาเพิ่นก็ล็อกไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะ ก็เป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือพี่น้องที่เพิ่นออกมาเว้านะนะอืมก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮานะ อดใจรอพี่น้องอดใจรอใจเย็นๆพี่น้องใจเย็นเนาะอืม เฮาก็ต้อง เห็นใจผู้เพิ่นเฮ็ดงานนำแม่พี่น้องเนาะเออเพราะว่าแต่ละคนน่ะ เพิ่นก็บ่แม่นมีแต่ว่าสิมาเฮ็ดเพลงให้น้องคำหล้าอย่างเดียวเพิ่นก็ต้องมี เอาเอาความเป็นจริงครับพี่น้องเพิ่นก็ต้องมีหน้าที่การงานเฮ็ดพี่น้องเออหน้าที่การงานแต่ละคนก็มีเฮ็ดคือกันพี่น้อง เนาะ เออก็คือผมจังซี่แหละพี่น้องผมออกมาเชียร์น้องคำหล้าผมก็มีหน้าที่การงานผมเฮ็ดผมบ้างผมก็มาเฮ็ดชีพเชียร์น้องคำหล้าเขา เออสิมาลำพังแต่อัน อาศัยเงินจาก YouTube พี่น้องเอ้ยบ่ได้พอสองร้อยบาทดอกแต่ละคลิปมันนะ <laughs> อืมคันพี่น้องได้ตนซ่านเอออยากให้มีรายได้เพิ่มอยากให้มีรายได้ก็ พอได้ซื้อกาแฟก็พี่น้องก็ซอยเบิ่งโฆษณาให้ได้พี่น้องเด้อทุกๆคนนั่นล่ะทุกๆช่องนั่นล่ะพี่น้องเด้ออย่าข้ามโฆษณาเพิ่นเด้อพี่น้อง มันบ่ได้อีหยังมากมายดอกพี่น้องแต่ที่พวกเขาออกมาเฮ็ด ก็เฮ็ดด้วยความจริงใจเฮ็ดด้วยอยากเชียร์น้องคำหล้าพี่น้องเอออยากสิเป็นอีกแรงนึง อยากสิเป็นอีกกระบอกเสียงนึงที่มันให้มันกระจายเสียงออกไปพี่น้อง นะเพื่อเสียมาสนับสนุนเด็กน้อยคนนึง ให้ได้มีจุดยืนพี่น้องให้มีจุดยืนนะ ในแนวทางที่น้องเขาหัด มันก็คือการเป็นนักร้องพี่น้องเออบ่ว่าที่เป็นนักร้องรับเชิญนักร้องหยังก็ตามแต่นะอันนั้นมันเป็นชีวิตเพิ่นนะ แต่ว่าเฮาก็อยากมาสนับสนุนในจุดนี้พี่น้องเนาะ เออเรื่องข้าวเข้าเพ่งน้องคำหล้าก็ให้สบายใจได้พี่น้องเด้อ เออก็ให้พี่น้องเห็นใจผู้เพิ่นทำงานนำแน่พี่น้องเนาะอืมอย่าไปเสียบเอาหลายเข้าลบๆมันนะ <laughs> กันเฮาไปเสพเอาข่าวลบมาพี่น้อง มันสิมีความระแวงในในหมู่เดียวกันนี่พี่น้อง เออ เดี๋ยวเขาก็ไปเสพเอาข่าวลบมาเดี๋ยวก็ไปเสพเอาข่าวลบมาบ่บัดนี้มันจะเกิดการระแวง เกิดการระแวงให้กับกลุ่มเดียวกันพี่น้อง เออกลุ่มเพิ่นทำงานน่ะเพิ่นก็ตั้งใจทำงานอยู่พี่น้องอืม พอไปเสพเอาหลายๆพอสิมีข้อคิดได้เด้บัดนี้เอ๊ะ อืม หรือมันสิเป็นคือเขาว่านั่น <laughs> เออความคิดต่างที่เริ่มเข้ามาในสมองเขาแล้วพี่น้องอย่าไปเสพเอา อย่าไปเสพเอาข่าวลบพี่น้องอืม คนที่เพิ่นบ่มักน้องคำหล้านะ เพิ่นบ่ได้หาเอาเรื่องเล่าดีๆมาเว้าดอกมาย่องดอกพี่น้องผู้ใดว่าคนสร้างกันมันสิเอามาย่องกันเนาะเนี่ยเนาะ <laughs> อันใดมันสิซัวเขาจะหามาถมบ่มีเพิ่นก็หาเหตุเข้ามาใส่เอ้ย นั่นเขาเอิ้นว่าคนสร้างกันพี่น้อง <laughs> เอ้ยอย่าไปเสพเอาอย่าไปเสพเอานะ มันบ่เฮ็ดให้เฮาสบายใจพี่น้องไปเสพเอาพลังบวกคือกันน่ะเออไปฟังเบิ่ง ซ่องพลังบวกซ่องนั้นเพิ่นว่าจังได ซ่องนี้เพิ่นว่าจังไดข่าวข่าวความเคลื่อนไหวแต่ละซ่องแต่ละซ่องไปฮอดไส ตัวพี่น้องเอ้ยอย่าไปเสพเอาข่าวบวกไอ้ลบๆนั่นน่ะอย่าไปเสพเอาเด้ออืม มันเสียให้เฮาไขว้เขว เออ นะ ก็มี ห้วยมีหลายซ่องอยู่เด้อล่ะพี่น้องที่เพิ่น <laughs> เออก็คือว่าน่ะแนวทางของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่ไปว่าเพิ่นอืม เพิ่นอยากไปก็เรื่องของเพิ่นพี่น้องส่วนพวกเฮาก็เชียร์ต่อพี่น้องเนาะ ก็ยังมีหลายๆซ่องเกิดขึ้นมาใหม่อยู่พี่น้องเด้อก็ให้พี่น้องไปซอยกดติดตามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อคอยเชียร์ซอยกันให้ได้กระจายเสียงออกไปพี่น้องเด้อ อืมมันก็เป็นเรื่องธรรมดาพี่น้อง เออผู้เก่าไปผู้ใหม่มามันก็หมุนเวียนไปจังซี่ล่ะพี่น้องแล้วแต่ความชอบของไผมันดอกนะแล้วแต่อุดมการณ์ของแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะพี่น้องอืม บางคนมันก็มีความจำเป็นนี่หยังก็เรื่องของเพิ่นละ <laughs> เออ ส่วนเฮาก็อยู่ในจุดนี้เฮาก็เชียร์ไปตรงนี้นะพี่น้องนะอืม สำหรับผมผมก็จะเชียร์ไปจังซี่แหละพี่น้องเออเพราะว่าผมมันส่องบ่ได้ใหญ่หยังมากมายคือเขาเจ้าดอกไปจังซี่อืม นะ ก็แชร์อยากเห็นให้เด็กน้อยคนนึงให้เขาเจ้าได้ ก็คือเฮาสอบส่วนตัวแล้วพี่น้องเนาะบ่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 หยังมากมาย ก็สอบส่วนตัวก็คือว่า ตามที่เฮาได้ติดตามเบิ่งน่ะ เฮาบ่ได้ไปค้นคว้าคักปานนั้นดอกพี่น้องเว้าเรื่องอดงอดีตมาดอกพี่น้องอืม บ่บ่เว้าความเก่าพี่น้องโบราณเพิ่นว่าเว้าความเก่าเราให้ผิดกันพี่น้อง บ่จบบ่สิ้นนะ เฮาสิมองแค่ปัจจุบันเท่านั้นพี่น้องอืม ปัจจุบันน้องเป็นแบบใดก็เท่านั้นพี่น้องเออ ถ้าเราคนเราไปยากขอเลี้ยงการอยู่การกินน้องเขาได้บัดนี้ <laughs> โอ้ย น้องคำหล้าเขากับคนธรรมดาก็บ่เฮานี่ล่ะเออแต่ว่าส้มเพิ่นจ้องหาเลี้ยงเว้านะเพิ่นเว้าเออกินอันนั้นแน่กินอันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของคนน่ะอืม มันก็มีทุกๆคนน่ะดารานักร้องนักแสดงกันน่ะ เออแค่เขาบ่นั่นซื่อๆอืม เฮ้ยเราที่จ้องเอาหาเอาทุกอย่างทุกแนวเนาะ <laughs> ก็สั่งบ่มาหนึ่งเขาให้เขาซ้ำซากกันนะ <laughs> ยากกับมันเนาะตื่นนักมาล้างถ้วยเขาซะมานึ่งข้าวให้เขาซั่นตัวแม่นบ่เอ๊ะ ไอ้เอาเว้ย เฮ็ดอีหยังก็สิบ่ถูกตาไปหมดเว้ยฮะนั่นล่ะ <laughs> คนกับมันบ่ถูกตากันแล้วมันสั่งกันแล้วมันเป็นจังซั่นพี่น้องบ่หาแนวดีดอก เดี๋ยวหาแต่ผลหาแนวมันสิผิดผลมาเว้า <laughs> โอ้ย อืม บางคนก็กลับไปกลับมาอยู่แปลกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บางช่องผมไปเห็นหรอกว่า เออเมื่อวานนี่มันไปด่ากันอยู่ดีๆอยู่ <laughs> มันมื้อนี้มันมาจับมือกันแล้วเอ้า <laughs> เอ๊ะมันก็แปลกเนาะพี่น้องเนาะ เอ๊ะมันบ่น่าเชื่อถือเด้อโลกปัจจุบันนี่เนาะบัดนี้เนาะ <laughs> บ่น่าเชื่อถือบ่น่าเชื่อถือนะ คนปัจจุบันนี่โอ้หน้าไหวหลังหลอกพี่น้องหน้าไหวหลังหลอกก็มีนะอืม โอ้ยเมื่อวานเมื่อก่อนด่ากันเอาสิเป็นสิลมจิตตายบ่นี่บางช่องนะ <laughs> บัดมาฮอดมันเมื่อเช้ามาเบิ่งนะเอาปลาจังซั่นปลาจังซี่เอ้า <laughs> เมื่อวานเนี่ยด่ากันปากคาบักผีอยู่มาบัดนี้เอื้อนกันปลาเหรอ <laughs> โอ้ย มันก็แปลกนะแต่มันก็เรื่องของเพิ่นดอกพี่น้องมันก็เป็นเรื่องของเพิ่นแนวทางของเพิ่น <laughs> เฮากับบ่ได้ว่าหยังเพิ่นดอกพี่น้องแต่ว่ามันเฮาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องแปลกซื่อๆเพราะว่าเฮาก็เพิ่งใหม่ๆมือใหม่เนาะเอาอาจจะอาจจะอ่อนประสบการณ์เพราะว่าเฮาก็เพิ่งเข้าไปเฮ็ด YouTube อืม เฮาอาจจะบ่รู้จักเหลี่ยมของคนเนาะ <laughs> เออว่ามันจะไปแบบใดมาแบบใดเนาะอืม แต่มันก็บ่เป็นหยังพี่น้องเพราะว่าสิทธิ์ของของสิทธิ์ของเพิ่นสิทธิของเพิ่นอืม เพิ่นเฮ็ดจังไดนั่นก็ชีวิตของเพิ่นพี่น้องบ่แม่นชีวิตของหมู่เฮาเนาะ ชีวิตของหมู่เฮาก็มีแต่ว่าก้าวไปทางหน้าเท่านั้นพี่น้องเออเฮาฮัก เฮาเชียร์ ก็ส่ำนั้นล่ะพี่น้องเนาะอืม ก็หวังว่าพี่น้อง เอฟ ซี พลังบวกกะ ใจแน่นๆพี่น้องใจแน่นๆอย่าไขว้เขว <laughs> อย่าไปรับเอามาสิ่งลบๆนะอย่าไปรับเอามาอืม ก็เพิ่นออกมาการันตีแล้วพี่น้องเนาะก็คนที่เพิ่นออกมาการันตีก็เป็นคนที่น่าเชื่อถือได้อยู่พี่น้องอืม เพิ่นว่าฮอดมื้อนั้นมาน่ะพ่อน้องคำหลาขามด่านมาปึ๊บน่ะเพิ่นก็จะรถไปรับเอาเลย เออเข้าห้องอัดทันทีพี่น้อง อืมแต่ว่าสิเป็นมื้อใดนั่นเพิ่นบ่บอกพี่น้อง เพิ่นขออุบไว้ก่อนพี่น้องเพิ่นขออุบไว้ก่อนนะ เพราะว่าเฮาเฮาก็รู้ๆกันอยู่พี่น้องอืม สาเหตุหยังที่เพิ่นบ่เปิดเผยก็ได้เนาะ ส่วนว่าเรื่องอันนั้นเรื่องอันนี้เรื่องอันนี้อันนั้นน่ะเพิ่นออกมาชี้แจงมาดอกล่ะพี่น้องมันบ่มีหยังดอกอืม ก็เข้าใจแน่พี่น้อง เออเพราะว่าเพ่งกอดใจให้ลาแน่ของน้องคำหลาลำละครเฮาน่ะมันบ่มีนายทุนพี่น้องมันเป็นของมวลชนร่วมกันมา อืม มันบ่คือมันบ่คือคณะใหญ่ๆวงใหญ่ๆเพิ่นนี่พี่น้องอืมอันนั้นเพิ่นพร้อมทุกอย่างพี่น้องอันนั้นเพิ่นพร้อมทุกอย่างอืมก็เพิ่นสิเร็วพี่น้อง เฮ็ดมื้อนี้อัดมื้ออื่นก็ได้เพราะว่าเพิ่นพร้อมทุกอย่างแล้วเพิ่นทำงานหน้าเดียวพี่น้อง เออพวกนั้นเพิ่นทำงานหน้าเดียวแตกต่างกับพวกเฮาพี่น้อง เออต่างกับพวกเฮาบางคนมันก็มีการงานของเพิ่นพี่น้องตอนตอนเช้าเพิ่นก็ไปทำงานประจำของเพิ่น เออเลิกตอนแรกมาเพิ่นก็ยังได้มาประสานงานเรื่องเพลงในยังให้น้องคำหลาแบบนี้ก็มีพี่น้องนะเฮาก็ต้องเห็นใจเพิ่นพี่น้องเห็นใจเพิ่น นะ บางเทื่อน่ะ เลิกงานแทนที่เพิ่นจะได้กลับไปบ้านไปพักผ่อนบ่แม่นพี่น้องเพิ่นต้องต้องไปแล่นเลี้ยงเฮ็ดอันนั้นอันนี้ เลี้ยงเพ่งเลี้ยงหยังให้น้องคำหล้าแบบนี้มันก็มีพี่น้องเพราะว่างานประจำเพิ่นมีพี่น้องหรือบางคนก็อาจจะลางานไปเลยจังซี่นะพี่น้อง เออเสียสละไปเป็นมื้อก็มีจังซี่ก็มีพี่น้องเด้อ ให้พวกเฮาพลังบวกให้เข้าใจพี่น้องให้อ่านไปกว้างๆพี่น้อง คิดไปไกลๆคิดไปกว้างๆพี่น้องเอาความจริงมาบอกกันพี่น้องนะ ทุกชีวิตมีการใส่ใจทุกครัวเฮียนมีการใส่การใจพี่น้องมีการรับผิดชอบนะบางคนก็มีครอบมีครัว เออ อันอาศัยแต่เงินใน YouTube เนี่ยมันบ่ได้พอมื้อละสองร้อยบาทดอกพี่น้องแต่ละชิปมันนะ <laughs> เอ้ดิ ที่เพิ่นมาเฮ็ดก็เฮ็ดด้วยความเสียสละเฮ็ดด้วยใจรักซื่อๆ เออ เพราะว่าซ่องแต่ละซ่องมันก็บ่เป็นซอยซ่องใหญ่โตมโหฬารอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เออผู้ติดตามก็แค่หลักพันหลักหมื่นอืมไว้คันแม่นหลักแสนหลักล้านขึ้นมันก็แม่นอีหลีเด้อมีรายได้อีหลีหลายอืม อันนี้เฮาเฮาแค่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นนะ จะได้ซ้ำใดแม่นบ่ล่ะเออเงินจาก YouTube ก็ได้เนาะเออ ถามว่า ทุกคนเขามาเฮ็ดเนี่ยบางคนก็หวังผลประโยชน์พี่น้องบางคนก็บ่หวังผลประโยชน์ แต่ว่าผมเนี่ยผมบอกตรงๆว่าผมเนี่ยหวังผลประโยชน์ <laughs> ผลประโยชน์กับผลประโยชน์จาก YouTube ผลดอกพี่น้องเออ นะ ผลประโยชน์ตามขั้นตามตอนมันผลดอกเออ ก็หวังอยากให้แต่พี่น้องเบิ่งโฆษณาให้เท่านั้นล่ะพี่น้อง <laughs> จังจะได้ค่ากาแฟ <laughs> เอ้ยคันพี่น้องบ่เบิ่งโฆษณาให้ก็หมดสิทธิ์พี่น้องบ่ได้ฮอดค่ากาแฟชิปนั่นนะอืมนั่นล่ะผลประโยชน์พี่น้องของคนเฮ็ด YouTube ก็มาเท่านั้นพี่น้องเนาะ อืมที่มาเฮ็ดก็ เพราะว่าว่าเจ้าของน่ะมีช่องอยู่แล้ว เออก็พอดีมาเห็นน้องคำหล้ามาเบิ่งสตอรี่น้องคำหล้าเขามาก็เลยได้เชียร์น้องคำหล้าเขามา เออในเมื่อเชียร์แล้ว เฮาก็จะบ่หยุดกลางคันพี่น้องเชียร์ไปเรื่อยๆเชียร์ไปเรื่อยจนมาถึงน้อง สิไปถึงฝั่งฝันหรือว่าน้องบ่สามารถที่สิไปได้แล้วล่ะพี่น้องอืม เชียร์ไปจนถึงว่า หยุดแล้วน้องบอกว่าหยุดแล้วเออเฮาก็สิหยุดคือกันต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปผมก็สิเฮ็ดแนวคิดแนวใหม่ของผมไปคือเก่าล่ะพี่น้องเพราะว่ามันมีซ่องแล้ว <laughs> เออมันบ่ได้เชียร์น้องคำหล้าผมก็เฮ็ดไปอีกแนวทางนึงก็ไป อันนั้นจังเป็นเรื่องของอนาคตเนาะพี่น้องเนาะอืมเฮาบ่ไปเว้าหา <laughs> แต่ปัจจุบันเนี่ย คือตอนนี้เฮาต้องเชียร์พี่น้อง <laughs> ปัจจุบันเฮาเชียร์น้องคำหล้าเท่านั้นล่ะพี่น้องเนาะอืมอย่าไปสับสนพี่น้องเด้อ <laughs> อย่าไปสับสนอย่าไปสับสน <laughs> หนึ่งเดียวคือเธอ <laughs> เอ้ยขอใจให้ลาแน่เด้อพี่น้องเด้อขอใจให้ลาแน่อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฮอดมื้อนั้นมาอย่าลืม ไปปั่นซอยกันพี่น้องเด้อฮอดมื้อนั้นมาเนาะอืมวันนั้นคงมาถึงพี่น้องใจเย็นๆ <laughs> เอาเอาล่ะเนาะพี่น้องเนาะบอกมากกับพอสมควรแล้วก็ สุดท้ายนี่ก็ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามให้นำแน่อืม ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อพี่น้องเด้อสับข่าสับตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมพี่น้องอืม มักแนวใดถนัดแนวใดกับโพะลงพี่น้องเด้อ <laughs> เออสุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งก็ขอให้เงินไหลกองทองไหลมาเด้อพี่น้องเด้อเงินไหลกองทองไหลมาอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนเด้อ สำบายดีพี่น้องสำบายดีสวัสดีครับจังให้พ้อกันไหมพี่น้องจังให้พ้อกันไหม